สวัสดีค่ะ มากันดึกแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเนาะ เรากำลังจะไป อ่า ที่ เราไปไปหาอาหารทานนะคะ ตอนนี้ก็เดินออกมาเนาะ เจอคุณลุงคุณป้าแล้วนะคะ แต่ยังไม่ทันได้ถ่ายคลิปเลย วิ่งก่อน <laughs> วิ่งก่อน วิ่งก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราดูว่าอาหารที่นี่ จะอร่อยไหมนะคะ ที่พัทยามื้อแรกในวันนี้เนาะ โอ้โห ไม่ได้ทานข้าวมาตั้งแต่ ตั้งแต่กลางวันแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้โห ของกินน่าทานน่าทาน แต่คุณลุงคุณป้าคุณแม่คุณพ่อนี่เดินไวมากเลย ว้าว กินอะไร มีของกินเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราเดินเดินดู ฮัลโหล นี่นะคะ ก็ อาหารของกินนะคะ เดินห่างจาก ห้องพักเราเนาะที่โรงแรมมานิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะหากินอยู่ไม่รู้ว่าจะไปกินอะไรตรงไหนนะคะ เราก็เพิ่งจะมาถึงหิวข้าวเหมือนกันนะคะ คุณลุงคุณป้าก็หิวข้าวเหมือนกันนะ นี่เอาอะไร นั่งตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ให้เห็นแค่ข้างหลังก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะมาหาซื้อ กินของกินนะคะ
มาเรียซื้อนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี ต่างคนต่างไปหานะคะ แล้วก็ไปนั่งโต๊ะเดียวกันเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเราเลือกของกินก่อนนะคะ โอ้ อาหารทะเล ขยะซัง
ถึงฟ้านี่เหรอ
กินปลา
เนี่ยเนี่ย
ปลาเนี่ย ปลาทูโย่
ที่บอกว่า ฟ้าทูหลงอ่ะ
ปลาทูไม่เอาเนี่ย
เอออันนี้เหรอ
หรือปลาปิงเกลือ
ปลาปิกูคำคิดหรอกะปลาทูนี่หวานกะ
เอา ไม่ขยะปลาทูเนี่ย
เออ ปลาทูนี่เหรอ
ค่ะนี่นี่ขายยังไงคะ
ข้าวซอยก็มีอ่ะ
ตัวละร้อยแปดสิบข้าวสวยก็มีค่ะ
ข้าวสวยก็มีข้าวสวยข้าวข้าวขาว
ซอยก็มีว่า ข้าวขาวอ่ะ
ข้าวเจ้าอะ
ข้าวขาวค่ะ
ข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวหอมข้าวเหนียวบ้านนู้นมีค่ะแต่บ้านหนูไม่มี มีข้าวเจ้า
เออ
เจ้าอ่ะกินข้าวเจ้าก็ได้ เออข้าวเจ้าเหรอ
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าเหรอ
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าบุโคกอ่ะ
ไม่ได้ผัดใช่ไหมคะ
ข้าวผัดก็มีจะเอาเป็นข้าวผัดก็ได้
อ๋อข้าวข้าวสวยธรรมดาก็ได้ค่ะข้าวเปล่า
ข้าวธรรมดาข้าวเปล่าข้าวอะไร
ข้าวเปล่ากันเหรอ
เออข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าธรรมดาค่ะ
ข้าวเปล่าว่าถึงฟ้านี่เหรอ
แล้วก็ปลานี่หนึ่งตัวคือต้องเช็คเช็คบิลที่นี่หรือว่ากินเสร็จคะ
เออถึงฟ้านี้ก็ได้
เช็คบิลก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปของของไปส่งเก็บตังค์ก็ได้
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นก็เอาอย่างนั้นเนาะ
คุณขยักข้างหลข้างหล
นั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอาขาวขาวขาวเปล่า
ข้าวข้าวหนึ่งใช่ไหมคะ
ฮะ
หนึ่ง
เอ่อข้าวก็เดี๋ยวข้าวขาวเขา
โอยเอาเขาเข้าเอาขาวขาวเอาเขาซัก
ก็ เอาข้าวขาวเขา
มาให้เนาะ
เอาค่ะ
เอาเขาโคอ่ะ
เอาข้าวผัดอีกหนึ่งค่ะ
ข้าวผัด
ค่ะ
ข้าวเปล่าหนึ่งแล้วก็ข้าวผัดหนึ่ง
ค่ะ
ข้าวผัดอะไรดีจ๊ะข้าวผัดกุ้ง
มีอะไรบ้างคะ
ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดสับปะรดข้าวผัดปูข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่ข้าวผัดทะเล
พี่ป้าเอาข้าวผัดยัง
ฮะ
ข้าวผัดมันมีหลายแม่ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมูก็มีนี่กุ้งนี่หมู
เขาเขาปรุงมาแล้ว
เอาเอาข้าวผัดกุ้งอะค่ะ
ข้าวผัดกุ้งนะ
ค่ะ
ทำยาหมูก็ทำเอาเขาอะไรเขาเขาก็เอากัน
เอาฝานี่ถึงขาวขาวแค่
แล้วก็ปลานี้หนึ่งตัวเอาค่ะ
เออฝาโตหนึ่ง ถึงขาวขาวเนี่ย
ก็ อืม
ตัวไหน
ส่วน ตัวตัวไหนอะเลือกเลย
ตัวอะไรนะตัวนี้อะ ตัวนี้เชยอยู่นั่นกินอะกับตัวนี้อะ
เอ่อตัวหนึ่ง แล้วก็
อยากกุ้งอ่ะอยากสั่งมึงมึงมากุ้งก็เอากุ้งอ่ะ
อืมอยากมั่งเนี่ย
เนื้อของมาให้ลูก
กุ้งรู้กับ
อ่าแล้วก็เอาข้าวผัดข้าวผัดหมูอีกหนึ่ง
ข้าวผัดหมูนะคะ
ค่ะ
ข้าวผัดหมูหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ่ะ
ไอ้
โอเค
โฟกเนาะ
เอาแค่นี้ก่อนค่ะ
มาเอามาให้
เออเอากุ้งกันเนี่ยอยากกุ้งก็ได้
โอ้
จำโรงแรมจำเขาพักในห้องไง
นี่นะคะอาหารทะเล
เจ้าเป็นไข่เนาะ
อาหารทะเล
เออเดี๋ยวมึงเจ้าลำเตอ
โอ้ปลา ปลาอะไรกุ้งอะไร เขาเป็นหนังแล้วกัน เอาอะไรอีกมันกินเท่าไหร่ ค่ะโอ้ก๋วยเตี๋ยวก็มีแล้วมันจ้อยแม่ขยะ อ่ะ
เขาแล้วว่าเราไม่
มีมีอาหารทะเลเยอะเลยนะคะ
เนาะคนดูอยู่ข้างล่างเนาะ
เขาฟ้านั่นน่ะ
อ่า
อย่างนี้จะเขาว่าเขา
ต่างคนก็คือต่างไปหาอาหาร ทานนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวนั่งนั่งไปเนี่ยกังอู้อู้ถ่ายคลิปนิดนึง เดี๋ยวขอถ่ายคลิปนิดนึง อาหาร ค่ะตอนนี้นะคะก็คือสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะมานั่งรอก่อนตอนนี้คุณลุงคุณป้ายังหาอาหารไม่หมดนะคะ
คุณดูที่น้อยแบบกูว่าเอ้ยลูกป้าเอามือกูว่าเอามือรอน
แม่วันนี้เหนื่อยไหม
ฮะ
วันนี้เหนื่อยไหม
ก็มือวันนี้เลย
วันนี้เหนื่อยมากเพลียมากหิวข้าวมากนะคะตอนนี้วิ่งตามกระเป๋า
เรียนจอมขับเป๋านั่นน่ะ เรียนจอมขับเป๋าอ่ะเข้ากดหิวอ่ะมือ
หาไม่เจอ
เข้ากดหิวอะไรอ่ะ เออเรียนจอมขับเป๋าอ่ะ
โอเคเนาะก็ตอนนี้เดี๋ยวเรานั่งพักทานอาหารก่อนนะคะ ยังไม่มาอาหาร
สั่งคุมเลยค่ะ
หิวข้าวยัง
หิวข้าว
หิวข้าว <laughs> แม่หิวข้าวทั้งวันเลยนะคะ
ถึงวันเดียวเนี่ยกินที่เมืองหลวงอะเนาะ
ตอนนี้ กินตั้งแต่เช้าเนาะเราบินมาก็
กินข้าวมุนตีโฮบินกันดิ
อ่า
เออ
เราบินมาจากย่างกุ้งมา เราไม่ได้กินข้าวนะคะได้กินแค่ขนม
ในกินข้าว
เออเกือบแทบไม่ทันแล้วเออใช่
กินข้าวมุนคนได้สองโอย หิวข้าวอ่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้เราก็
คนละซองมีกะ
มาหากินของหวานนะคะ อืม
อันนี้เขียนมัน
มีอะไรมั่ง
คนละซองจังมี
ข้าวละซองนี่ก่ะ
เออคนละซองแต่เนี้ย
ค่ะ เดี๋ยวหากินของกินอีกนิดนึง
เขียนมันนี่เป็น โบนี่เนี่ย
เออแตนโบเนาะเออสักอันเผื่ออันนั้นนะ
เขียนโบเออเขียนโบนี่ สั่งเอาหานี่
อาหารมาแล้วนะคะ
เออเจ้า อืมป้าเขาไม่กินแล้ว กินนะกินนะกินนะ
อืม
เอากินแล้ว
กินนะกินนะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเอ่อทานข้าวเสร็จแล้วนะคะกำลังเดินดูเดินเที่ยวไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะไปดูอาหาร ค่ะโอ
เอาลูกไป้หากัน
ของกินเยอะเลย โอ้ผลไม้สวย
ถ่ายแล้วเหรอถ่ายแล้ว เออของเออเนาะ ของเออถ่ายแล้ว
ๆโอ้เพียบเลย จะเอาอะไร มังคุด โอ้โห สวยๆเนาะตอนนี้ฝนเริ่มตกมาปรอยๆแล้วนะคะ ก็ กำลังหาซื้อของกินอยู่ อันนี้ชาบู ร้านชาบูอะ กินอะไรอีกเอาอะไรอีกไหม โอ้ทุเรียน ทุเรียน เยอะเลย หอมมาก โอ้ มังคุด อยากไหมไม่อยากอะ
กินเย็นอยากเลยอิ่มแล้วใช่
ร้อยยี่สิบ ค่ะ อันนี้ผลไม้รวม ค่ะ
ไม่เอาอะค่ะ
ไม่เอาค่ะ
ไปเล่นเล่นที่หาดไปไปเดินเล่นหาดพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ไหม
เพิ่งทานอิ่ม
มันไปมาอยู่
โอเค
Một cái là chừng
โอ้โห ที่นี่น่าสนุกมากนะคะ กินอิ่มแล้ว ตอนนี้ตามันเริ่มจะติดกันแล้วนะคะ ก็ฝนก็เริ่มจะตกปล่อยๆเดี๋ยวเราจะไปเดิน อ่า ตามริมหาดทะเลนิดนึงเนาะ ก่อนที่จะไปพักผ่อนนะคะ วันนี้ ตลาดตลาดหรือว่าที่ไหน ยังไม่รู้เลยนะคะ คือคุณลุงคุณป้าพามาเที่ยวเนาะก็
โลตัสเลยกัน
ไม่ใช่มั้ง
ตลาด
เขาเรียก
ตลาดโรงแรมดู
<laughs> ไม่รู้
เออจำโรงแรมดู
ใกล้ๆโรงแรมที่พักเลยนะคะ ที่มาตอนนี้
Yeah, we go to
โอ้ รถเยอะ ข้ามไม่ได้เลย <laughs> รถเยอะมาก
No, you never stop. It's okay. Come on now, come on.
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ว้าว ทางนี้ก็สวย ทางไหนก็อยากไปหมดเลย ตอนนี้เหมือน ไม่ง่วงแล้วเห็นแบบตึกใหญ่ๆสูงๆแบบนี้เนาะอยากลองขึ้นไปดูสักที่ สักทุกที่เลย อ๋อตอนนี้ เขาจะ เออคล้ายๆเหมือนตลาดเนาะนักท่องเที่ยว มาซื้อของอะไรอย่างนี้ ว้าว แว่นก็ มีคุณแม่อยากได้แว่นพรุ่งนี้ค่อยมาดูดีกว่า อ้าวเป็นน่ารักอ่ะ จะไปโรงแรมนะคะ ตอนนี้ก็ ตกลงโรงแรมที่เราพักคือ โรงแรมไหน ไม่แน่ใจ เพิ่งเพิ่งมาถึงโรงแรมแล้วก็ออกมาทานอาหารเลยนะคะ ยังไม่ได้พักเลยนี่ <laughs> นี่นะคะ โรงแรมที่เราพักเนาะ ก็จะเป็นโรงแรมนี้เลยนะคะ เดินไปทานอาหารแป๊บหนึ่ง เพิ่งจะกลับนะคะ นี่เลยค่ะ โรงแรมที่เรา พักอยู่นะคะ โอ้โห สวยเลย ดูมาก <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ทะเลนะคะ ทะเล โอ้โห ไม่เห็นตอนค่ำเลย พรุ่งนี้เราค่อยดูอีกเนาะ ก็ นี่เลยนะคะ กำลังเดิน สวยมาก ติดทะเลเลยนะคะ ที่เราพัก โอ้นี่เลยนะคะ อ้าว ทะเล ยังไม่เห็น <laughs> <laughs> ยังไม่เห็นนะคะตอนนี้ ทะเล โอ้ อะไรมันจะสวยขนาดนี้ <laughs> นี่เรายังอ่าไม่ได้ทักทายคุณลุงคุณป้าในคลิปเลยนะคะ เดี๋ยว อ่าแบบสนิทกันกันนี่อีกอีกนิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งเจอยังเขินๆอยู่นะคะ ก็ อ่าวันพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ โอ้รถวิ่งข้าม ลัน มาลายเนี่ย
รถเยอะอะ
ว้าว เรามาเห็นทะเลแล้ว โอ้ วิ่งเลย อ่า มาเห็นสักที มาเห็นสักทีทะเล ทะเลที่ฉันรอคอย มาถึงแล้ว โอ้มาถึงแล้ว ทะเลที่หนูรอคอย
เดี๋ยวทะเลว่ะ บอกคนลุงคนป้าของเราถ่ายคุณลุงป้าของเรา
แต่
ถ่ายเอาของเรา
กำลัง ใช่ ว้าว
เนาะ
เดี๋ยวถ้ารู้ตอนกลางวันน่าจะสวยอ่ะ
เออตัวกลางวันคนสวยอะค่ะ
ตัวจำดำตัว
เออตัวฉัน
<laughs> อยากไปดูใกล้ๆค่ะ
ตกน้ำก็แล้วกัน
<laughs> หนูว่ายน้ำไม่เป็นซะเลย
ลุงไม่ ไม่ชอบไปอ่ะลุงไปเลย
เอาเอาคุณลุงคุณป้าไม่มาเหรอคะ ไม่ไปด้วยกันเหรอคะ
ไม่ลุงเดินอยู่ลุงรออยู่แถวนี้ไปแล้ว
โอเคค่ะ
สวยค่อยมาใหม่
เดี๋ยว ขอไปดู ไปดูทะเล เย้ ถึงทะเลสักที โอ้ยความฝันฉันเป็นจริงแล้ว เป็นยังไงบ้างแม่ สวยไหม
สวยสวยสวย
สวยมากเลยโอ้ โหเป็นคลื่นอ่ะ โอ้เสียงดังเลยคุณพ่อ เป็นไงตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ เห็นครั้งแรก
ของทะเล
เออฝั่งทะเลหันมาทางนี้หันมาทางนี้
ทะเลอะไรอะ
ของทะเล
มันจะได้สว่าง <laughs> เห็นแล้วทะเล
ทะเลทะเล
ทะเลคุณลุงคุณป้าบอกว่าไม่มา
ไม่มาเนี่ย
แล้วรองเท้ามันแบบเข้าทรายไม่ได้ ไม่อยากมาพรุ่งนี้ค่อยมาไงแต่ก็เลยมาดูก่อน ใช่ โอ้
มันเป็นตัวอย่างนะ
น้องไปพวกมันตัวอย่างนั้น
อยากเข้าไปใกล้ๆอ่ะ ว้าว โอ้โหที่นี่มันเป็นแบบ อ่ามีไฟส่องมาถึงที่นี่เนาะก็เลยแบบอ่าถ่ายให้เห็น ได้นิดนึงนะคะอันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นทะเลก็ได้เห็นตอนกลางคืน อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันนะคะ
โอ้โห
เออ เอา คุณป้าไปไหน ว้าว โรงแรมที่เราพักนะคะก็จะอยู่อ่าตรงนี้เลยนะคะตอนนี้ก็ฝนก็ตกไปปรอยเลยตอนนี้หายง่วงแล้วมาเห็นทะเลหายง่วงแล้วคุณพ่อคุณแม่ <laughs> คุณลุงคุณป้า
มันจะให้ป้าดู
เดินไปนู่นเพราะว่ารองเท้าเข้าหาดทรายไม่ค่อยได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดู
อ่าใช่มีอารมณ์ใครก็
โอ้ สนุกไหมคะ สนุกไหมหนูพามาเที่ยว <laughs> สนุก <laughs> เกือบมาเกือบมาไม่รอดเลยเนาะสนามบินเราเกือบไม่ทันเลยเมื่อกี้เขาเรียก
เออ
นั่นเลยอ่ะ
อะไรหันนั่นสปอร์ตเราร้องนั่นกันเนี่ย
ใช่แม่ว่าได้เห็น
หันเลยเนาะ
คนอื่นเอาลง
เตะมาได้
อันนั้นเตะมาแล้วหันอยู่แล้วร้อง
ว้าสวยมา
ผมมือก็ได้คนนึงกว่านี้เนี่ย
ก
ลงมาได้
อ่า
เอ่อ โอ้โรงเรียน
โอ้ ดูเลยโรงแรม โอ้โห โอเคตอนนี้เรามาเห็นแค่นี้ก่อนนะคะเราจะขึ้นไปพักผ่อนก่อน เพราะว่าเดินทางมาเหนื่อยๆอยู่นะคะ
ทำเป็นกลางคืน ตอนกลางวันเลยหันดี
ใช่ ค่ะก็ใส่แว่นนี่มันจะเห็นชัดนะคะเพราะว่าอ่าสายตาสั้นเนาะถ้ามองกลางคืนอ่ะมันจะเห็นแบบแสงวิบวับวิบวับยังไงไม่รู้อะแต่ก็ตอนนี้ <laughs> เอาแว่นมาแล้วเห็นอะไรชัดเจนเลยนะคะตอนกลางคืนแบบนี้ถ้ากลางวันไม่ค่อยเออไม่ใส่ก็ได้แต่มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อืม
ใช่เดี๋ยวถ้าเขาเป็นช่างเสีย
นี่เลย สวยมาก ว้าว
เที่ยวทะเลกันแบบนี้ของจริง
ว้าว ว้าว
โอ้ทะเลอะไรมาทะเล
พูดคำว่า ว้าวอย่าง
อืม หาคุณลุงคุณป้า
ว้าวอย่างเดียวเลยอ่ะ
ป้า นี่เก๋อะไร
สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามว่ามาที่เออมาดูทะเลทำไมมันดำจังอ่ะ มาถ่ายกลางคืนอ่ะทำไมไม่ถ่ายกลางวัน
ค่ะ
ตอนนี้ก็เดินเล่นไปเนาะ
ค่ะโอเคค่ะเดินไปเลยค่ะ
นิสัยไม่ดีก็บอกว่านิสัยไม่ดียืนดูก็ได้
โอ้แต่ไม่
โอ้ ตึกนี่
ดูไทย
ตึกใหญ่ตึกโต อันเฮาพักนี่ไปนั่นไหนอ่ะ อันนี้เนี่ย
เออ
ตึกนี้เนาะ
อันนี้จ้า
ฮะ
หาปุ่นเหลือกันเลยนะเหลือคนนี้
ตึกนู้นเหรอ
นอนชั้นสิบหก
อันตึกนี้ใช่ไหมคะคุณหนุ่ม
ครับ
ตึกนี้
ตัวสีเขียวนี่แหละเนี่ย
อ๋อใหญ่มากหนูได้มาเห็นแล้ว <laughs> ว้าว ดูมากเลย เป็นบุญของนางหองนะคะที่ได้มาเที่ยว <laughs> อ้าว สวย ภาพตอนกลางคืนไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ งดงามอลังการ โอ้ต้น ลมพัดแดงเลยนะคะดูดูต้นไม้ อ่า รู้จริงๆ เดินไปเรื่อยๆนะคะ อ่าบางคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะคะอาจจะดูเบื่อดูหน้าน้องก่อนก็ได้นะคะตอนนี้ เออยิ้มเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ได้มาเห็นสักทีนะคะ โอ้โหมาเองมาถึงทะเลก็ภูมิใจตัวเองเหมือนกันนะคะ มาถูกอยู่นี่เขาเองหมอมาอยู่เนาะมาถูกอยู่
หมอมามาคนเดียว
<laughs> มาก็เร็วมาถูกอยู่
มาคนเดียว ไปถึงทะเลเหรอ
มาถึงทะเลแล้วมาคนเดียว มาถูกอยู่เนาะ <laughs> นี่เขาก็จะมานั่งแบบเออเล่นตามทะเลอะไรเงี้ย โอ้ จะรู้ให้เต็มที่ไปเลยจะกินให้จุกไปเลย <laughs>